เพราะว่าข้อมูลมันบ่แน่นอน ผมก็บ่อยากเว้าไป เว้าไปเว้าบ่ถูก อยากอายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไป ย่างต่อเดินต่อพี่น้อง ย่างมาตั้งไกลเกือบสิฮอดทะเลแล้ว ย่างระยะทาง 2 กิโลกว่า บ่เมื่อยพี่น้อง นี่แหละสิ่งที่ผมมัก บรรยากาศยามหนาวนี่ ขอร้องอย่างเดียว แต่ว่าอย่ามีลมพี่น้อง ลมมาแฮงๆ นี่ อย่าว่าแต่แฮงเถาะพี่น้อง ถ้าเกิดอยู่ เป็นลมเอื่อยๆ ลมปล่อยๆ มา ถ้าเกิดบ่มีแดดนี่หนาวพี่น้อง แนวความหนาวมันมีอยู่แล้วเนาะประเทศนี้เนาะ ความหนาวอากาศ ความกดอากาศมันต่ำอยู่แล้วนะพี่น้อง แค่มีลมมาพัด เราก็เกิดความหนาวทันทีเลย เบิ่งหมากอันนี้หล่น บ่รู้ว่าหมากหยัง <laughs> นี่แหละผม ปานมะขามบ้านเฮา แต่มันบ่แม่นพี่น้อง ในคล้ายๆ ในอิหยัง บ่รู้ว่าหมากหยัง เฮ้ย อย่าดอกเนาะพี่น้อง ย่างต่อ <laughs> ย่างเลาะ ย่างเล่นต่อไป นี่เด้พี่น้อง ผมมาเที่ยวก่อนตอนที่ว่าหมอกลงน่ะ เพิ่นเอานี่มาสร้าง ผมว่าเพิ่นสิสร้างอย่างใดอย่างหนึ่ง แม่นอีหลีพี่น้อง เนี่ย เพิ่นเริ่มสร้างเลย เริ่มเทฐาน เริ่มสร้างเลย แต่ว่าบ่เห็นป้ายว่าเพิ่นสร้างหยังพี่น้อง เฮ็ดเฮือนบ่ <coughs> ผมก็บ่อยากเดา เพราะว่ามันบ่เห็นป้ายเพิ่นนะพี่น้อง คันเห็นป้ายเรายังพอเบิ่ง พออ่านออก เพิ่นสิเฮ็ดออฟฟิศบ่ หรือเฮ็ดโรงเรียนบ่ หรือเฮ็ดเฮือน ผมก็บ่จัก หรือว่าสิเฮ็ดเป็นร้านอาหารบ่ ผมก็บ่จัก นี่แหละบ้านเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอิหยังเฮ็ดแป๊บเดียวพี่น้อง เฮามามื้อนี้ อีกจักประมาณเดือนหนึ่งข้างหน้า เฮามาเบิ่ง เผลอๆ ขึ้นเป็นหลัง เผลอๆ แล้วล่ะพี่น้อง เฮ็ดแนวมันเป็น ส่วนมากมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จมาแล้วนะพี่น้อง มายิงประกอบขึ้นซื่อๆ เป็นโครงไม้บ่ หรือโครงเหล็ก โครงหยัง เพิ่นคล้ายๆ ว่าเพิ่นเฮ็ดมาแล้วนะ เพิ่นผลิตสำเร็จมาแล้ว เฮามาประจับประกอบยิง ใส่แต้มใส่เชื่อมใส่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้น เฮ็ดหยังปานการ์ตูนพี่น้อง <laughs> ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคราวเดียว บริษัทเขาเจ้าเฮ็ด เผลอแป๊บเดียวขึ้นมาเป็นหลังเป็นเฮือนไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสหน้าเฮาจั่งมาเบิ่งอีกว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังพี่น้อง คิดว่าอีกบ่โดนพี่น้อง เดี๋ยวก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ตอนนี้กำลังเทฐาน ไป ย่างลุยต่อพี่น้อง ย่างไปย่างมาก็จนสิมาฮอดทะเล ยังระยะอีกบ่เกิน บ่ฮอดกิโลพี่น้อง ประมาณครึ่งกิโลก็ฮอดทะเล ตรงตึก ตึกสูงๆ นะพี่น้อง ตึกนะ หลังจากตึกนั้นไปก็เป็นทะเลพี่น้อง พาพี่น้องย่างมาตั้งบักไกลเนาะ ผมก็ได้ ขอบคุณที่พี่น้องติดตามนำเบิ่งเด้อ ผู้ใดมักเลาะมักเที่ยว สายมักเลาะพี่น้อง ต่างออกกำลังกายเนาะ เฮาเลาะเฮาเที่ยวเฮาก็มีความสุขพี่น้อง บ่จำเป็นต้องไปใช้ความสุขโดยการใช้เงินอย่างเดียว เบิ่งกระฮอกน้อยตัวนี้นั่งอยู่พี่น้อง บ่รู้เพิ่นกินหยังอยู่ง่ามไม้ นั่งกกๆ อยู่ เป็นกระฮอกไอ้ตัวสีดอนๆ พี่น้อง กำลังกินอาหารอยู่ บ่รู้มันกินหยัง แล่นขึ้นไปพุ้น มันอุ้มกินอีหยังพี่น้อง คล้ายๆ หมากสนบ่หรืออิหยัง กินอาหาร บ่รู้กินหยัง หมากสนบ่ นั่งกัดกินเพลินเลยพี่น้อง <laughs> ค่อนข้างจะหลายครับ ที่ผมไปคลุกคลีไปศึกษามานี่ ส่วนมากกระฮอกสีนี่ สีมนๆ นี่ เพิ่นสิบ่ค่อยย้านพี่น้อง เพิ่นสิให้ความใกล้ชิดกับคนค่อนข้างจะใกล้ชิดอยู่ ที่ผมไปศึกษาเบิ่งอยู่สวนสาธารณะท้ายเมืองนะ ถ้าเกิดเป็นสีดำนี่ค่อนข้างจะขี้ย้านพี่น้อง บ่กล้าเข้าใกล้เฮาปานใดสีดำ มีอยู่เข้าใกล้ แต่ว่าก็บ่ให้ความใกล้ชิดนำเฮาปานใด อาจจะเป็นโดยสีบ่ หรือว่าอาจจะเป็นพฤติกรรมเพิ่นบ่ หรือจั่งใดผมก็บ่แน่ใจเนาะ ผมก็เว้าเดาๆ ไปซื่อๆ เพราะที่ผมเคยไปให้อาหาร ไปถ่ายทำวิดีโอ ไปเล่นนำนั่น ส่วนมากสีโตนๆ เนี่ยจะเข้าใกล้พี่น้อง บ่ย้านคนอีก ยิ่งจะเป็นเจ้าตุ้ยนุ้ยที่ผมไปถ่ายทำวิดีโอนะ เป็นกระฮอกน้อยสีหม่นนะพี่น้อง บ่ย้าน แววตา พฤติกรรมเพิ่นบ่ หรือว่าเฮาเบิ่งแววตาเพิ่นยามเพิ่นเข้ามาเอาอาหาร เพิ่นสิบ่มีความขี้ย้านขี้กลัวเด้พี่น้อง เป็นแววตาที่ว่าอ่อนโยนแบบว่าบ่ย้านตายนะ บ่คือสีดำ สีดำนี่มาเอาอาหารแต่ว่าระแวงพี่น้อง สายตาล็อกแล็กย้าน เป็นสายตาขี้ย้าน สายตาที่ขี้ระแวงนะ สิแตกต่างจากสีหม่น สีหม่นนี่ ถึงระแวงแต่ว่าก็เข้าใกล้เฮาพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวผมสิพาไปแวะเบิ่ง คิดว่าสิลงอยู่พี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าถ้าเกิดสายแบบนี้ก็ ผู้คนจะอาจพาหมาไปย่างเล่น ก็อาจสิไปรบกวนเพิ่นก่อนพี่น้อง เพราะว่าผมบ่ได้ออกไปหั้นเลยแต่เช้า ผมพาพี่น้องย่างเลาะมาแต่ในบ้าน ออกจากบ้านมาบ่ได้เอารถมาพี่น้อง อยากได้ภาพบรรยากาศ อยากได้ทิวทัศน์บรรยากาศ ก็เลยพาพี่น้องย่างออกจากบ้านมาเลย ซึ่งระยะย่างมานี่ก็เกือบ 3 กิโลพี่น้อง หรือ 3 กิโลกว่าพู้นแหละ เพื่อสิฮอดสวน เนี่ย ดินตรงนี้เพิ่นกำลังมานี่ บ่รู้เพิ่นสิสร้างหยังอีกพี่น้อง ยังมีเนื้อที่ว่างเปล่าอยู่ อีกบ่โดนครับ เดี๋ยวก็พ้อ บ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยัง มีความตื่นเต้น มีความแปลกหูแปลกตาให้เฮาเบิ่งเรื่อยๆ เดี๋ยวจั่งรอเบิ่งรอชมไปนำกัน ไป ย่างเลาะออกไปครับ เดี๋ยวก็ฮอดทะเลแล้ว Good morning. เดี๋ยวไปทางพุ้นก็เห็นกระฮอก กระฮอกสีดำเต้นอยู่กกไม้ ขึ้นสายไฟไป แน่นอน ไปมาก็ย่างมาจนฮอดทะเลพี่น้องเอ้ย <laughs> พาพี่น้องย่างเลาะ เอ้า แฮ่งย่างแฮ่งม่วนพี่น้อง แฮ่งย่างแฮ่งตื่นเต้น มีสิ่งใหม่ๆ แปลกหูแปลกตาให้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ถึงว่าสิเป็นสถานที่เก่าๆ แต่ว่าก็มีสิ่งใหม่ๆ แปลกหูแปลกตาขึ้นมาครับ จะเป็นตึกบ่ หรือว่าเป็นกกไม้บ่ หรือว่าเป็นสิงสาราสัตว์เนาะพี่น้อง มันแปลกหูแปลกตา เฮ็ดให้เฮาตื่นเต้นอยู่เรื่อยนะ เฮ็ดให้ชีวิตเฮามีความกระชุ่มกระชวยขึ้นนะ เฮ็ดให้ร่างกายเฮามีความอยากรู้ อยากเห็น อยากเรียนรู้นะพี่น้อง ผมพูดไปตามความรู้สึกของผมนะ แต่ว่าสำหรับคนอื่นนี่ผมก็บ่รู้ ผมมีความรู้สึกแบบนั้นว่ามันมีอิหยังที่ว่าน่าค้นหาแต่ละมื้อเนาะพี่น้อง ชีวิตคนเฮา เพื่อสิผ่านพ้นไปแต่ละปีละเดือน ซึ่งปีหนึ่ง ก็ส่ำหนังสือเล่มบักใหญ่น่ะพี่น้อง ซึ่งหนังสือเล่มหนึ่งก็มี 300 กว่าหน้าเนาะ 365 หน้า ผมคิดไปแนวนั้นเด้ ส่ำกันกับปีหนึ่ง ซึ่งเราเปิดอ่านเปิดเรียนรู้ไปแต่ละมื้อแต่ละปี ค่อยเรียนไปแต่ละมื้อครับ ค้นคว้าไปแต่ละมื้อ แต่ละมื้อก็น่าตื่นเต้น น่าศึกษา น่าเรียนรู้ ส่ำกันกับเราเรียนรู้หนังสือเล่มหนึ่งพี่น้อง ย่างมาฮอดริมทะเลแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดสวนนี่แล้ว ตื่นเต้น <laughs> มีแฮง มีแฮงได้ย่าง ร่างกายกระปรี้กระเปร่าขึ้นพี่น้องเอ้ย คักคักคัก บรรยากาศก็เป็นใจมื้อนี้